ท่านหายดีแล้วเหรอคะเห็นองครักษ์เงินบอกว่าท่านไม่สบายค่ะท่าน
ก็เริ่มดีขึ้นแล้วแหละพอจะเดินลุกไปไหนมาไหนได้ นี่ข้า
อ๋อ
ออกมาดูพวกคนป่ามาเยี่ยมเยียนพวกมัน
ค่ะท่าน
คนป่า
หรือเปล่าคะท่าน
ขอบคุณ มากๆที่เอายาให้ข้ากิน
อ๋อไม่เป็นไร
แล้ว
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่ๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมนะคะทุกคน วันนี้อมเข้าป่าเหมือนเดิมเช่นเคยเลยวันนี้ จะไปป่าที่ที่หนึ่งซึ่ง ไม่เคยไปนะคะทุกคนเห็นว่าที่นั่นน่ะ มีคนป่า ที่เคยอยู่กับ ไม่แน่ใจพี่ FC จำได้หรือเปล่าเนาะ คนป่าที่ดวงฤดีเคยไปอยู่ด้วยอะทุกคน นั่นแหละผมแค่อยากจะไปดูว่าคนป่าเหล่านั้นเนี่ยมันยังอยู่กันไหม หรือเป็นบริวารของไอ้ดวงฤดีไปแล้ว ถามว่าที่มาเนี่ยแค่อยากรู้เฉยๆว่า เขายังอยู่กันอยู่เปล่าเนาะหรือว่าดวงฤดีทำร้ายหมดแล้วหรืออะไรยังไงนะ แล้วก็ ส่วนนางดวงฤดีเนี่ยหนูต้องขออนุญาตแจ้งชี้แจงพี่ FC เลยว่าไม่เกี่ยวกับหนูแต่อย่างใด เพราะว่า หนูไม่มีความเกี่ยวข้องกับมัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านดีหรือด้านร้าย ต่อให้เราเคยดีต่อกันแล้ว แบบ ตอนเนี้ยมันไม่ได้มาปรากฏตัวแล้วก็ไม่ได้มาทำร้ายหนูเนาะ ทุกคนจะมาบอกให้หนูปิดชีพเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่สามารถทำได้เพราะว่าหนูเองเป็นคน ถือสัจจะว่าจะไม่ ฆ่าเนาะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ฆ่าคนหรือไม่ฆ่าผี ถ้าทำได้มากก็ทำได้แค่ป้องกันตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่ามาบอกเลยว่าไม่หนูทำไมไม่ปิดชีพดวงฤดี ถามว่า ทำได้ไหมเนาะ หลายๆคนก็คง มองเป็นคอนเทนต์ว่า เก็บดวงฤดีเอาไว้ ถ่ายหรือเปล่าสังเกตคลิปหนูนะคะทุกคนหนูแทบไม่ได้เจอดวงฤดีเลยนะหนูไม่ได้ถ่ายมันเลยนะ ถึงหนูเจอน่ะหนู หนีแล้วก็ไม่พูดคุยกับมันหนูจะป้องกันตัวโดยการแบบว่า ไม่ไปอยู่ใกล้มันแล้วก็ป้องกันตัวแบบว่า หนีด้วยความไวแสง สิ่งไม่ดีเนาะใครจะอยากอยู่ใกล้อะเนาะ เราไม่พบปะกับมันนะเป็นสิ่งที่ดีแล้วแล้วก็ ไม่ต้องไปคุยกับมันไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืดไม่ต้องไปมีเวรมีกรรมต่อกัน ขอแค่ไม่ต้องมาเจอกันอีกแล้วก็ หลุดพ้นจากกันไปโดยที่ต่างคนต่างหายไปจะดีกว่าอย่างหนูเองเนี่ย ถ้าเกิดมันต้องสูญพันธุ์หรือว่ามันต้อง ตายไปแล้วเนี่ยก็อโหสิกรรมให้มันนะ นะพี่ๆ ว่ามันเองไม่ได้มาทำร้ายหนูที่แบบว่าเนี่ยเนาะมันก็คงแค้นคนอื่นๆแหละ แต่ส่วนตัวหนูเองไม่ได้อะไรกับมันอยู่แล้วไง ทุกคนก็จะชอบเหมารวมว่า ทีมงานชอบมองว่าเป็นทีมงาน มองถึงหนูจะเป็นแฟนของพี่แฝดเล็กเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะ แบบ อันนี้กันทุกเรื่องอะนะพี่ๆเดี๋ยวพี่ต้อง FC ต้องเข้าใจต้องแยกแยะด้วยว่า เฮ้ยการทำคลิปของพวกเราเนี่ยมันแตกต่างกันนะ ทุกคนต้องมองต้นเหตุให้เจอเนาะ จริงๆแล้วอ่ะสาเหตุมันมาจากไหนนะนางดวงฤดีเนี่ยสาเหตุมันมาจากไหน ทุกคนก็ต้องให้ ต้นเหตุมัน ต้องหาสาเหตุให้เจอก่อนที่จะแก้ปัญหา ถามว่าหนูมีส่วนร่วมผิดไหมหนูมีส่วนร่วมผิดแน่นอนเพราะว่า เคยดีกับเขาไงเราก็คิดว่าเขาเป็นคนดีไงเข้าใจไหม แต่ตอนนี้ก็ ละต่อกันแล้วนะพี่ๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหนู ได้อุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้มันแล้วแหละว่าอย่าจองเวรจองกรรมกับหนูอีกแล้วก็ ขอให้ ไม่เจอกันอีกแล้วก็ หนูบอกกับพ่อปู่ว่า ถ้าเป็นไปได้ คลิปของหนูหนูขอไม่เจอกับนางดวงฤดีอีกต่อไปแล้วก็หมดเวรหมดกรรมกันเพียงแค่นี้ตั้งแต่นั้นมาหนูไม่เคยเจอมันเลยเชื่อไหม ถ้าเจอส่วนใหญ่จะเจอเป็นซากมากกว่า ซากเสื้อผ้าเอ่ยซาก แก๊งของมันอะ หลายคนก็บอกว่า เห็นหน้าปกเนาะปิดชีพดวงฤดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่สุดท้ายก็ปิดชีพไม่ได้ บางคนก็บอกว่ามองให้เป็นละครหลากหลายมุมมองทุกคนก็ ต้องเข้าใจด้วยว่า ไม่มีใครอยากให้มันเป็นแบบนี้หรอก นะ อย่าจองล้างจองผลาญอย่าจองเวรจองกรรมเลย อะไรมัน ถ้ามันหลีกไม่ได้ก็ มันตัดปัญหาที่ตัวเราอะเนาะพี่ทุกอย่างมันตัดปัญหา ตอนนี้หนู หาที่ ลงอันนี้ไม่ได้ น้ำมันแรงพี่หนูข้ามไปไม่ได้ หนูไม่อยากข้ามไปนะเพราะมันเป็นหุบมันลึกนะ หนูจะเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน ลื่น ตรงนั้นมันเป็นอ่างน้ำอะไรสักอย่าง แถวๆนี้แหละพี่ๆที่คนป่าเขาอยู่เนาะ คนป่าเขาเป็นเผ่าหน้าดำมั้งรู้สึก หนูก็ยังไม่เคยเจอนะ แต่เราแค่รู้สึกว่าเอ้ยมันมี ลางสังหรณ์ลางแปลกๆที่ทำให้เราแบบอยากมาที่นี่ ทุกคน ออกเดินทาง มีน้ำมันเกาะอันนี้ เขาเรียกว่าเกาะอะไรอะ เกาะใหญ่เนี่ยเนาะใหญ่แมงมุมอะ น้ำค้างเกาะใหญ่แมงมุม ความสวยงามของธรรมชาติ ถ้าเราไม่เจอไม่เป็นไรนะพี่ๆแค่มาด้วยความแบบ รู้สึกอะไรเอะใจอยากมาเฉยๆว่ามาก็จะเจออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็มันมีความรู้สึกแบบว่า แต่เรื่องเห็ดเนี่ยก็คือไม่หวังแล้วนะเพราะว่า หนูไม่ค่อยไอ้นี่ทางด้านเห็ดละ เสียงนกร้องอ่ะ อยู่ดีป่าก็ทึบลงเรื่อยๆนะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เปิดคลิปมา แดดยังส่องหน้าอยู่เลย นี่แหละนะปรากฏการณ์ทางธรรมชาติช่วงนี้ช่วงหน้าฝน ปลายฝนแล้วเนาะพี่ๆมันก็เลยจะ บทจะมืดก็ครึ้มมาเลยเนาะบทจะแดดก็แดดจ้า ไม่รู้ว่าทางตรงนี้มันไปไหน ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะ พี่ดูเห็ดอันนี้ ขึ้นเต็มเลย เห็ดไม้ เมื่อกี้ครึ้มวันนี้แดดมาแล้วนะ โอ้รกมาก แต่ทางไปไม่สุดตาเลยนะ ไปเรื่อยๆ เอาไงดี อันนี้หนูรู้สึกว่าหนูจะเดินแยกมาจากแอ่งน้ำเมื่อตะกี้แล้วนะ เดินมาผิดทางแล้วแน่ๆเลย เอาไงดีทุกคน เดินมาไกลพอสมควรแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวหนูจะต้องหาที่นั่งพักไว้แป๊บนึงก่อน หนูน่าจะต้องกลับไปวนเดินไปฝั่งทางน้ำนะ ไม่งั้นหลงแน่ถ้าไปทำทางอย่างนี้ ไม่รู้ว่าจะไปเจอกับอะไร สายตาเหลือบหาเห็ดก็พอปานนั้นพี่ๆ อยากได้เห็ด หนูนั่งพักแป๊บหนึ่งนะทุกคนแล้วหนูจะออก ทำไมเมื่อกี้ในกล้องเหมือนจับเห็นอะไรสีน้ำเงินสีฟ้าๆ หรือว่าหนูตาฝาด เหมือนเจอเหมือนคนยืนอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยพี่เห็นใบไม้อย่างนี้แม่หนูก็ชอบตาฝาดมองเหมือนคนยืนอยู่อะไรอย่างเงี้ย ทำไมถือไม้อย่างนั้นล่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้าอ๋อมใช่ไหม
อ๋อผู้นำพงษ์สวัสดีค่ะท่าน นะคะท่าน
ดีใจที่ข้าจะเจอเจ้าอีกครั้งข้าอยากจะเจอเจ้าตั้งนานแล้ว
อ๋อท่านได้ข่าวว่าท่านไม่
ทำไมช่วงนี้เจ้าไม่ค่อยเดินป่าล่ะ
อ๋อช่วงนี้หนูติดงานนิดหน่อยค่ะท่านเพิ่งได้มาเดินป่าวันแรกค่ะวันนี้ ท่านหายดีแล้วเหรอคะเห็นองครักษ์เงินบอกว่าท่านไม่สบายค่ะท่าน
ก็เริ่มดีขึ้นแล้วแหละพอจะเดินลุกไปไหนมาไหนได้ นี้ข้า
อ๋อ
ออกมาดูพวกคนป่ามาเยี่ยมเยียนพวกมัน
ค่ะท่าน
คนป่าโดนนางดวงดีทำร้ายเจ็บข้าจะต้องออกมาดู
อ๋อคนป่าที่นี่เหรอคะ
ใช่
โดนอีดวงฤดีทำร้าย
ใช่
โอ้
ร้ายกาจมากนางนี่ ข้า สงสารคนป่าจัง ผมมาเจอเรื่องแบบนี้
อืม
ข้า อยากจะเจอเจ้านานแล้ว
มีอะไรหรือเปล่าคะท่าน
ขอบคุณ มากๆที่เอายาให้ข้ากิน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ยาของเจ้าช่วยรักษาข้าให้พอดีขึ้น
พอดีวันนั้นเห็นองครักษ์เงินบอกว่าท่านไม่สบายพอดีค่ะท่าน
เอ้ยก็พอดีขึ้นแล้วแหละ
หนูก็เลยฝาก ยาไปกับองครักษ์เงินอีกวันหนึ่งอะค่ะ
ขอบใจ ที่ข้ามันก็พอมียาแหละแต่มันเป็นยาแบบต้มสมุนไพร
อืม
มันก็พอช่วยได้บรรเทาอาการแต่ไม่ได้หายขาด
ค่ะท่าน
แต่ยาเจ้าทำให้ข้ารู้สึกว่าดีขึ้นมากๆ
ท่านน่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าหนูไม่มั่นใจท่านอาจจะไปตากฝนอะไรหรือเปล่าคะ
เจ้าพอจะมียาขายอีกไหมล่ะจะเก็บไว้ให้คนของข้าในเมือง เดี๋ยวขายสิ่งตอบแทนเจ้ามากมายเจ้าจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อเยอะ
อ๋อ อ๋อ ท่านจะเอาเยอะเหรอคะหรือว่ายังไง
ก็ องครักษ์ข้าเนี่ยมันเดินป่าแล้วยุงกัดพวกมัน
อ๋อได้ค่ะท่านเดี๋ยวยังไง พรุ่งอีกเดี๋ยวหนูส่งของพรุ่งนี้เสร็จเดี๋ยวหนูกลับมากันละกันแล้วก็เดี๋ยวเอามาให้ท่าน
ได้ขอบใจมากเดี๋ยวข้าจะเก็บไว้ให้พวก
เดี๋ยวหนูจะได้ไปในตัวเมืองด้วยค่ะได้ค่ะท่าน
องครักษ์ต่างๆพวก นางไพร่ นางเรือน พวกคนทำอาหารทำกับข้าวให้ข้าได้กินยากัน ช่วงนี้ฝนตก ยุงปลาต่างๆโอ้กัดคนมากมายเลยเอ้ย
โอ้แล้วท่านไหวแล้วเหรอคะนี่ท่านดีขึ้นแล้วเหรอคะทำไมถึงมาเดิน
ข้าก็ไม่อยากอ่อนแอคนของข้าได้เห็น ถ้าข้าไม่ไหวจริงๆข้าจะไม่ลุกมา แต่ข้า พอมีเรี่ยวแรง <coughs> ข้าจะลุกมา ช่วยคนของข้า ปกป้องผืนป่า
อืมค่ะท่าน
แล้วนี่เจ้าไปไหนต่อล่ะ เห็นนั่งอยู่ตรงนี้ยุงไม่กัดเจ้าหรือไง
ตอนแรก อ๋อกำลังว่าจะนั่งพอดีแล้วกำลังจะจุดกองไฟแถวนี้แหละค่ะท่าน พอดีท่านมาพอดีหนูนั่งลงได้ปุ๊บนึงเจอท่านมาพอดีเลยค่ะ พอดีหนูเองก็จะมาหาคนป่าแถวนี้อยู่เหมือนกันเพราะว่าหนูเหมือนเคยมาอยู่
อย่าเพิ่งเข้าไปตอนนี้อ๋อ คนป่ากำลังหวาดระแวง
อืมคนป่าหวาดระแวง
ถ้าเจอเจ้า แล้วพวกมันคิดว่าเป็นนางดวงฤดี เจ้าจะแย่เอา
อืม
ถ้าเจ้าจะเข้าไปก็เข้าไปกับข้าตอนนี้
ที่ไหนเหรอคะ
ตรงต้นไม้ใหญ่ด้านหน้าข้ามห้วยเข้าไปอยู่อีกฝากของป่า
อ๋อ งั้นเอาไว้วันหลังก็ได้ค่ะท่าน
ดีกว่า ตอนนี้พวกเขากลัว
เพราะว่า จริงๆหนูเองตั้งใจมาดูเฉยๆอะค่ะท่านหนูไม่ได้เอาของติดไม้ติดมือมาเลยเดี๋ยวถ้าหนูเอาของติดไม้
เฮ้ยโอ้ย
เดี๋ยวจริงๆท่านหายดีก่อนก็ได้นะคะท่านค่อยมาเดินป่าท่านไม่งั้นอันตราย จะเป็นอะไรมาก็ไม่มีใครเห็นท่านนะคะเนี่ย
ก็ดีแล้วแหละ ได้ยาของเจ้านี่ละอ้อม
แล้ว อ๋อไม่มีองครักษ์มาตามเหรอคะท่านวันนี้
อยู่ด้านบน ด้านหน้าเจ้านี่
อ๋อท่านก็เดินเมื่อกี้หนูก็ไปฝั่งทางด้านน้ำมาค่ะท่านก็ไม่เจอ
แล้วว่ามีเวลาค่อยเข้ามากับข้ามาคนป่าเจ้าจะได้ไม่ต้องตกอยู่อันตราย
ได้ค่ะท่าน
พวกเขาฟังภาษาที่เจ้าพูดไม่ได้ พวกเขา
อ๋อ
เคารพข้า
อืมค่ะ
ข้า และคนป่า เอื้อเฟื้อกันมานาน ใช้พื้นป่า ในการดำรงชีวิต มีพวกชั่วนี่แหละ คิดไม่ดี คิดว่าป่าเป็นของพวกมัน
อืม โอเคค่ะท่านงั้นเดี๋ยวยังไง หนูเดินทางน่าจะต้องเดินทางต่อค่ะท่านเดี๋ยวอาจจะไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ กลับค่ะสักพักก็กลับแล้วค่ะโอ้ยท่านไหวไหมคะ
ไหวข้าไหว เดี๋ยวข้าไม่ไหวยังไงข้าให้องครักษ์ของข้าลงมาหาข้าก็ได้
อืม ท่านป่วยมากี่วันแล้วคะเนี่ย
รวมๆแล้วก็7 วันได้แล้วนะ
อืม
แต่ก็ดีขึ้นเยอะ จากที่ข้าลุกไม่ไหว ข้ามึนหัวหนักหัว จนได้กินยาเจ้านี่ละดีขึ้น
ค่ะท่าน
ไปไป เจ้าจะกลับหรือยังหรือว่าเจ้าจะไปต่อ
อืมหนูกำลังคิดอยู่ท่านพูดซะหนูไม่กล้าไปต่อเลยหนูก็น่าจะต้องกลับ <laughs> หนูก็กลัวเหมือนกันกลัวมันจะคิดว่าหนูเป็นดง
ข้าก็เกรงว่าคนป่าจะทำร้ายเจ้านั่นแหละ
อ๋อคนป่าจะทำร้ายโอเคค่ะท่าน
ถ้าพวกมันฟังภาษาเจ้าไม่ออก มันคิดว่าเจ้าเป็นดวงฤดีหรือเปล่ามันแปลงกายได้เจ้าเข้าใจไหม
อืมค่ะ
ดวงฤดีมันแปลงกายได้แล้วนะเจ้าระวังไว้ อย่ากลัวจริงๆ
หนูไม่อยากจะยุ่งกับมันสักเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้หนูเปิดคลิปมาหนูเพิ่งพูดถึงมันอยู่หยกๆค่ะท่าน
นั่นแหละ
เพราะว่าหนูเองอะไม่อยากมีเวรมีกรรมต่อกันอยากให้มันตายเองโดยที่ไม่ต้อง
มันแค้นที่ แฟนของ คนรักเจ้านั่นละ
ใช่ท่าน มันแค้นมันแค้น
เธอไปผูกพันกับมัน
ใช่มันก็เลยทำให้เรื่องมันยาว
มันไม่มีวันยอม
ก็อย่างว่าแหละไม่มีอะไรมาทำร้ายความแค้นความโกรธได้นอกจากการปล่อยวางค่ะท่าน
มีอีกทางก็ฆ่ามันให้ตายซะ
ทั้ง หนูไม่อยากทำอย่างนั้นนะท่านมันหนู
ข้าไม่ได้ให้เจ้าฆ่า
ส่วน
พวกชายเก็บพวก คนรักเจ้าไง
หนูไม่อยาก เขาเรียกว่าอะไรท่านหนูพูด
ไม่ได้พวกเจ้าต้องฆ่าให้ตาย มันจะแว้งกับพวกเจ้าเองเข้าใจไหม
ท่าน เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะท่านเอาเป็นว่าท่านไปบอกพวกเขาเองแล้วกันบอกพี่แฝดเล็กบอกพี่แฝดใหญ่บอกชัยกิจเพราะหนูเองบอกไปแล้วหนูบอกเองกับปากแล้วค่ะหนูรวมถึง FC ที่ดูอยู่ในเนี่ยเขาก็เบื่อเอือมละอากันเหลือเกินแล้วค่ะท่านว่าทำไมไม่จัดการมาสักทีส่วนตัวหนูเองหนูไม่อยากยุ่งอ่ะท่านหนูเป็นคนที่
ทุกคน เจ้าสู้มันไม่ได้
ไม่อยากคุยกับสิ่งที่มันไม่ดีไม่อยากไปแบบวุ่นวายกับสิ่งที่มันไม่ดีใครจะไปอยาก
เจ้าสู้มันไม่ได้แล้วมันก็ไม่กล้าเข้าหาเจ้า
มันไม่กล้าเข้าหาหนูไงหนูถึงไม่อยากไปยุ่งกับมันสั้น
ต้องใช้แผนหลอกให้ พี่ชายแฟนเจ้า ล่อให้มันออกมา แล้วช่วยกันจัดการมัน ข้าเหนื่อยจริงๆ
ท่านใจเย็นค่ะท่าน
เดี๋ยวข้าเล่าให้เจ้าฟังทีหลัง ข้าขอพักก่อนละกัน
ได้ค่ะท่านไว้มีโอกาสคุยกันใหม่ค่ะท่านหนูเองก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ
โชคดี
ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูเอายามาให้พรุ่งนี้ค่ะท่าน
มารับข้าด้วย ข้าจะกลับแล้ว
ผู้นำพงษ์น่าจะเหนื่อย
เอาละอ๋อ
ค่ะท่านโชคดีค่ะ คนนะ เจอกับผู้นำพงษ์ก็ดีนะพอได้พูดถึงแบบเรื่องดวงก็ดีก็ อย่างที่หนูบอกนะ มัน พัวพันนะหาสาเหตุมันมาจากตรงนั้นแหละมันมาจากไปดีกับเขาตั้งแต่แรกอะเนาะ มันกลายเป็นว่าพอถึงเวลามันร้ายมันก็ ยกพ่วงมาเลยนะ ท่านผู้นำพงษ์ว่ามันไม่กล้าทำอะไรหนูนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ หาสาเหตุไม่เจอนะ หรือหนูต้องเป็นคนจัดการมันเองเหรอทุกคนแต่หนูไม่อยากทำอย่างนั้นนะ หนูไม่อยากทำเพราะว่ามันไม่ได้มาทำอะไรหนูนั่นเองนะพี่ๆสั้นๆง่ายๆถึงมันจะทำอะไรพี่แฝดเล็กหรือว่าพี่แฝดเล็กจะทำอะไรมันเป็นความแค้นที่มีต่อกันหนูพูดคุยกับพี่แฝดเล็กทะเลาะกันเรื่องนี้หลายครั้งแล้วว่า ถ้าไม่จัดการมันก็ปล่อยให้มันอยู่ของมันไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ต้องไปเจอมันสวดมนต์ก่อนนอน บอกพี่แฝดเล็กว่าภาวนาตั้งจิตว่าอย่าได้เจอมันอีก พี่แฝดเล็กเขาไม่ทำนะฝั่งนั้นเขาก็แค้นฝั่งนู้นก็แค้นความแค้นมีต่อกันมากๆมันทำให้ลุกเป็นฟืนเป็นไฟ มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้อง สาหัส หลายคนที่ มองว่าเป็นคอนเทนต์ก็มองว่าเป็นคอนเทนต์ก็มีบางคนก็บอกว่าเก็บตัวละครไว้ถ่ายให้เอายอดวิวก็มีนะ ส่วนตัวหนูเองเนี่ยไม่ยุ่งนะพี่ๆให้มัน อ๋อว่าจะไปทางเดิมนะกลับผิดทางเลยเห็นไหม จริงๆต้องกลับทางเดียวกับผู้นำพง โอ้ หลงป่าแล้วทีนี้หมดจะคุย โอเคทุกคน ขอตัวเดินทางกลับก่อนเดินทางกลับมาผิดทาง นะ ด้วยความที่ พี่ FC จะว่าอย่างไรก็ช่างเถอะนะ หนูเปิดคอมเมนต์ความคิดเห็นหลายๆคนอยู่แล้วเนาะ อยากให้พี่ FC เข้าใจกันว่า หนูสายบุญมากกว่าสายบาปนะ <laughs> หนูทำใจไม่ได้อะที่จะต้องมาแบบ ฆ่ามันนะ คนอื่นจะฆ่าจะอะไรมันก็ช่างจะช่างเถอะนะ แต่หนูเองหนูไม่ทำนะมันไม่ได้มาทำอะไรหนูนะ